สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับกับครูเก๋ธราพงศ์ ในรายวิชาดนตรี คลิปนี้นะครับเรายังอยู่กันในเรื่องของเสียงและคุณสมบัติของเสียง แต่เป็นเรื่องที่ 4 นะครับ เรื่องสีสันของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี เสียงของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีนะครับ เกิดขึ้นมาจากการตีกระทบกันของวัตถุ เช่น การตีเกราะ การเคาะไม้นะครับ หรือการปรบมือของมนุษย์ ซึ่งทำให้เกิดเสียงดังและมีลักษณะของเสียงที่แตกต่างกัน ทำให้มนุษย์เกิดการพัฒนาเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีขึ้น นะครับ เสียงของเครื่องตีนะครับ เกิดจากการกระทบกันของวัตถุชนิดต่างๆกัน เช่นโลหะ ไม้ หรือหนังสัตว์เป็นต้นนะครับ จนเกิดเป็นเสียงที่ดังก้องกังวานหรือหนักแน่น คำถามกระตุ้นความคิดนะครับ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้าง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีนะครับ มีมากมายหลายชนิดเลยนะครับ ดังตัวอย่างที่ครูจะยกมาให้พวกเราได้ดูกัน เรามาที่ประเภทแรกก่อนนะครับ เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี นะครับ ภาพบนสุดนั้นนะครับเป็นภาพของฉิ่ง แล้วก็กรับ ส่วนอันนี้ก็เป็น กลองยาวนะครับ และสุดท้ายที่ครูยกตัวอย่างมานั้นก็คือ ตะโพนนั่นเอง มาดูตัวอย่างเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องตีกันบ้างนะครับ อย่างภาพที่ครูยกตัวอย่างมานะครับ เช่น กลองชุด กลองทอม ไซโลโฟน และ กลองทิมปานีนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับทั้ง2ประเภท ก็คือประเภทของเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี และเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องตีนะครับ ซึ่งยังมีมากมายอีกหลายอย่างนะครับ นักเรียนสามารถไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูมีเกมมาให้พวกเราเล่นนะครับ 4 ข้อด้วยกัน เป็นเกมทายเครื่องดนตรีนะครับ ดูซิว่าใครจะตอบก่อนที่ครูจะเฉลยถูกบ้าง ใครตอบถูกกี่ข้อเม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เราไปดูข้อแรกกันเลยครับ ครูมีคำใบ้นะครับ คำใบ้แรกนะครับ เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทตีทำด้วยทองเหลือง เจาะรูตรงกลางสำหรับร้อยเชือก มีใครรู้แล้วบ้างครับ ถ้ายังไม่รู้ไปดูคำใบ้ข้อที่3นะครับ มีเสียงสองเสียง ตอบได้หรือยังครับ ไปดูคำใบ้อีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องดนตรีใช้คุมจังหวะในวงดนตรีไทยครับ ไปดูซิว่าใครตอบถูกบ้างนะครับ มันคือฉิ่งนะครับ เป็นเครื่องดนตรีไทยที่มีสองเสียงก็คือเสียงฉิ่งกับเสียงฉับนะครับ ใครที่ตอบถูกเก่งมากๆเลยนะครับ ไปดูข้อต่อไปกันเลยครับ ข้อนี้คำใบ้มีอยู่ว่า เป็นกลองประเภทตีด้วยมือ หรือไม้กลอง คำใบ้ที่2ครับ หนังกลองนิยมใช้หนังวัวแท้ มีใครรู้แล้วบ้างครับ ไปดูคำใบ้ข้อที่3 เสียงกลองมีจังหวะสนุกสนานครื้นเครง ครูเชื่อว่า มีหลายคนตอบได้แล้วครับ ไปดูคำใบ้ข้อที่4ครับ นิยมใช้ตอนแข่งกีฬาสีหรือกิจกรรมชุมนุมครับ ไปดูซิว่าใครตอบถูกบ้างครับ เครื่องดนตรีชิ้นนี้คือ กลองทอมนั่นเองนะครับ เวลาที่เรามีกิจกรรมนะครับ เช่นกีฬาสีหรือ การเข้าค่ายลูกเสือนะครับ เราก็จะใช้กลองทอม เป็นเครื่องดนตรี ที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินในการจัดกิจกรรมนะครับ เก่งมากครับสำหรับใครที่ตอบถูกนะครับ ไปดูข้อต่อไปครับ คำใบ้มีอยู่ว่า ได้แบบอย่างมาจากพม่า โอ้ยหลายคนรู้เลยครับ เครื่องดนตรีชิ้นนี้ ในช่วงที่ทำสงครามนะครับ พม่าเอาเครื่องดนตรีชิ้นนี้มาเล่นในประเทศของเรานะครับ คนไทยไปเห็นก็จำเป็นแบบอย่างมานะครับ พัฒนามาเป็นเครื่องดนตรีประจำภาคกลางของเรานะครับ ไปดูคำใบ้ข้อที่2ครับ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับ เกิดขึ้นในสมัยกรุงธนบุรี หรือต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ ตอบได้หรือยังเอ่ย ไปดูข้อที่3ครับ นิยมใช้ในงานที่มีขบวนแห่ เช่น บวชนาค ทอดกฐิน หรือว่างานแต่งนะครับ รู้หรือยังครับว่ามันคือเครื่องดนตรีอะไรนะครับ ถ้ายังไม่รู้ไปดูข้อที่4ครับ บางคนก็เรียกว่า กลองเถิดเทิงครับ ไปดูเฉลยครับว่าใครตอบถูกบ้างนะครับ มันคือ กลองยาวนั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่4นะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว เป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก โอ้โหนะครับคำใบ้นี้ยังไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ ไปดูคำใบ้ที่2ครับ ประกอบด้วยตัวกลองและฉาบจำนวนหลายใบ ครูเชื่อว่าหลายคนตอบแล้วนะครับ ตอนนี้ น่าจะรู้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่รู้ไปดูคำใบ้ข้อที่3ครับ สามารถเพิ่มพลังให้กับบทเพลงได้หลากหลายแนว เช่น แนวร็อก บลู ป๊อป ฟังก์ ดิสโก้ หรือว่าแจ๊สนะครับ โอ้โหนะครับ คำใบ้นี้3ข้อนี้ครูคิดว่าทุกคนตอบได้แน่นอนครับ เครื่องดนตรีชิ้นนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก กลองชุดครับ โอ้โหนะ ดีใจกับคนที่ตอบถูกด้วยนะครับ จากนี้นะครับครูมีคำถามสรุปท้ายบทเรียนนะครับ ถามว่าลักษณะของเสียงที่ได้จากเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีเป็นอย่างไร มีใครตอบได้บ้างครับ ลักษณะของเสียงที่ได้จากเครื่องตีนะครับ มีความสนุกสนาน ฮึกเหิม ความมีอำนาจ มีพลัง มีความหนักแน่น มีความชัดเจนของเสียง เสียงก้องดังกังวานนะครับ และก็เป็นผู้นำในด้านของการควบคุมจังหวะในวงดนตรีต่างๆ นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูมีใบงานให้พวกเราได้ทำกันนะครับ สำหรับคนที่มีเครื่องปริ้นนะครับ ครูจะ มีลิงก์ไว้สำหรับดาวน์โหลดใบงานนี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีเครื่องปริ้นนะครับ เหมือนเดิมครับให้นักเรียนใช้กระดาษ A4 หรือเขียนลงในสมุดนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ใบงานเรื่องสีสันของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีครับคำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนชื่อเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี มาอย่างน้อยประเภทละ 5 ชื่อนะครับ ประเภทแรกนะครับเป็นประเภทของเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตีนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างน้อย 5 ชื่อนะครับ แต่ใครที่รู้จักมากกว่า 5 ชื่อนะครับ สามารถที่จะเติมมาได้ถึง 8 ชื่อเลย และก็ประเภทของเครื่องดนตรีสากลเช่นเดียวกันครับ อย่างน้อย 5 ชื่อนะครับ หรือจะเติมมาทั้ง 8 ชื่อเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ไปตอบในข้อสุดท้ายด้วยนะครับ ลักษณะของเสียงที่ได้จากเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีเป็นอย่างไรครับ เขียนมาให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ลงชื่อนามสกุลชั้นเลขที่มาด้วยนะครับ และเช่นเดิมนะครับ ให้ส่งงานในกลุ่มส่งงานดนตรีป.2 และที่สำคัญนะครับ ให้ส่งงานในอัลบั้ม ส่งใบงานดนตรี 20 สค 64 เท่านั้นนะครับ อย่าส่งนอกอัลบั้มนะครับ สำหรับวันนี้ ครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ